ตั้งแต่ทำรายการมาเนี่ย
ครับ
ไม่เคยเห็นผู้นำรายการของเราสูสีขนาดนี้เลย
สูสีมากนะครับไม่ใช่ว่าคะแนนเนี่ยตอบถูกกันหมดนะครับคะแนนเนี่ยตอบกันไม่ถูกเลยสักครั้งเดียวเลยนะครับผมเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุชินทองเนื้อแปดครับ
ครับ
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี สำเนียงภาษาฟังดูก็เชยสิ้นดี เพื่อนฝูงล้อกันปนปีว่าพี่ก็มาน้องก็มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุชินนะครับเชิญครับนั่งยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แต่พี่จะไปไหนพี่จ้อนเดี๋ยวก่อนเรามาคุยกันก่อนนะครับชื่อ
ทางนี้ครับ ไปไหน อ๋อชื่อเล่นชื่อพี่จ้อนเหรอ
พี่จ้อนครับชื่อเล่นชื่อพี่จ้อนนะครับคราวนี้ถามก่อนว่าอาชีพที่ทำเนี่ยคืออาชีพอะไรครับพี่จ้อน
ขับรถเมล์รับจ้างครับประจำทาง
นะฮะ
สายอู่ทองสุพรรณ
ทำมานานเนี่ยครับกี่ปีแล้วครับเนี่ย
8 ปีครับ
8 ปี
8 ปีแล้วนะครับผมเวลาว่างจากการขับรถเนี่ยนะครับผมชอบทำอะไรครับ
ผมจะชอบเลี้ยงสัตว์ครับ
เลี้ยงสัตว์อะไรมั่ง
เลี้ยงสัตว์นะครับผม เลี้ยงอะไรบ้างเลี้ยงอะไรบ้างสัตว์เนี่ย
ก็มีหมามีไก่ครับ
อ๋อมีหมามีไก่ระหว่างหมากับไก่นี่ชอบอะไร
อ๋อ
ชอบหมามากกว่า
ชอบหมามากกว่าเพราะอะไรครับถึงชอบหมา
เพราะ
เพราะรู้สึกว่าเขาจะแสนรู้
มากกว่าไก่ เพราะแสนรู้
อ๋อหมาแสนรู้
ครับ
แสนรู้มันมีเรื่องที่จะมาอธิบายได้ไหมว่ามันแสนรู้ยังไงพี่จ้อน
ก็จะมีวันหนึ่งผม
ครับ
ปลูกหมาของผมเนี่ยไว้หน้าบ้านตรงประตูช่องเข้าครับบังเอิญที่ว่าน้องสาวผมเนี่ย
ครับ
จะเข้ามาเอาของในครัวในบ้านผม
อ๋อจะมาเอาของในครัวในบ้าน
ครับ
ครับแล้วเป็นไงฮะ
แล้วอีตอนเข้าไปเนี่ยเขาก็
ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไร
ไม่ทำอะไรแต่ว่าเวลาออกนี่
ครับ
รู้สึกว่าเขาเห็นน้องสาวผมถือของออกมาเขาก็พอเขาเห็นเขาก็โดดฟ้าข้อมือ
ฟ้าข้อมือนี่งับเข้าไปเคี้ยวฝังลึกเลยป่ะครับ
ไม่ครับฟ้าคาบไว้เฉย
แล้วเป็นไงครับแล้วทำไงเขาก็ไปไหนไม่ได้สิ
ๆเลย ไปไหนไม่ได้แกดึงแกไม่ให้น้องสาวออกจากบ้าน
แล้วทำไงครับ
น้องสาวก็เลยบอกว่าขอนะของทีนี้เดี๋ยวจะไปเอาไปทำกิน
อ๋อขอนะเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ครับ
ไปทำกินเฉยๆแล้วปล่อยไหมครับ
ครับ ปล่อยครับปล่อย
ปล่อยอะฮะสุนัขตัวนี้น่ารักมากเลยนะเฝ้าบ้านดีมากชื่ออะไรครับ
ครับ ครับ ชื่อครับ
อ๋อชื่อเก๋าเก๋าเก๋าเก้าเจ๋งเก้าเจ๋ง
เก้าเจ๋งครับ
เก้าเจ๋งชื่อเก้าเจ๋ง
เก้าเจ๋งคล้ายๆกล้วยเจ๋งมังกรหยกนี่แหละ
อย่างนั้นเลยใช่นะฮะแล้วตัวอื่นๆเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ
ตัวอื่นก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเต้นได้ครับ
เต้นรำได้
ครับ
เอาละ
เต้น
เอ
ตอนนี้
รำได้
าล่ะเข้าคำถามเลยนะครับผมสัตว์ที่เลี้ยงเนี่ยนะครับตัวไหนของพี่จ้อนเราเนี่ยนะครับผมที่เป็นนักเต้นเท้าไฟเต้นรำได้มาดูกันเลยนะครับตรงส่วนตรงนี้นะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวไหนของพี่จ้อนของเรานะครับที่เป็นนักเต้นเท้าไฟระหว่างช้างม้าและลิงตัวไหนครับ
เอาละ เอาละครับ
เอาละครับมาดูครับทำไมแต่ละคนคิดอย่างนี้
คิดว่าเป็นช้างเพราะอะไรครับ
เคยเห็นช้างเขาเต้นได้
ใช่เคยเห็นบ่อยด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็น่าจะ
ไม่น่าเป็นม้าไม่น่าเป็นลิง พี่ยาวครับคิดว่าเป็นม้าเพราะอะไรครับเคยเห็นม้าเต้นเหรอครับ
เคยเห็นม้าเต้น แต่เมื่อสมัย170กว่าปีมาแล้วเคยเห็นนะแต่
อุ้ยนานมากเลยนะพี่ยาว
ตายจ้ะอ๋อฉันคิดว่าเป็นช้าง
แหมจะรอดเลยนี่
ไฟก็เคยเห็นช้างแบบทำได้ตั้งหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เอาละวะ
ก็ว่าน่าจะเป็นช้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับ
เอาละครับมาดูนะครับแหมแต่ละท่านนี่ตอบกันมาไม่ถูกเลยสักครั้งเดียวนะครับสัตว์เลี้ยงตัวไหนของพี่จ้อนเนี่ยนะครับที่เป็นนักเต้นเท้าไฟช้างม้าหรือลิงครับตัวไหนครับ
ม้าครับ
ม้า เอาล่ะไอ้ม้านี่มันเต้นได้ยังไงครับพี่จ้อน
คือผมได้ฝึกหัดมันไว้
ฝึกหัดมันไว้
ครับ
ครับแล้วก็คราวนี้ ทำเพราะอะไรทำเพราะว่าเราสนุกเรามีม้าอยู่ที่บ้านเราก็เลยทำอย่างนี้หรือว่าเราทำเพราะอาชีพหรืออะไร
คือทีแรกก็เป็นพวกปู่พวกพ่อเนี่ยเขาเล่นม้าแห่นาคมาก่อน
อ๋อเล่นม้าแห่นาคมาก่อน
ครับทีนี้ ความรักม้าก็เลยเอาม้ามาหัดเต้นเอามาหัดเต้นแล้วเพื่อจะ เอาไว้รับจ้าง
อ๋อรับจ้างแบบแห่นาคอะไรอย่างนี้นะครับเป็นพิธีไปเลยโอ้ตรงนี้นี่เองคราวนี้มีโชว์ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เอาม้ามาป่ะ
เอามาครับ
มาดูโชว์ดีกว่าว่าม้าเต้นยังไงนะครับดนตรี
โอมาเถิดนะกะไรแม่มาโอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว
พี่จ้อนครับพี่จ้อน นอกจากนี้เนี่ยนะครับที่เต้นกันแบบแรปอะไรแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็ขึ้นมายืนบน
ครกครับ
ครกนะฮะ
อุ้ย
มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จ้อนนะครับคุณสุชินทองเนื้อแปดนะครับและชมรมคนเลี้ยงม้าสุพรรณขอบคุณมากครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับเอาละครับเดี๋ยวให้คุณม้าลงมาได้แล้วนะครับเหนื่อยไหมครับเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับพอมาถึงช่วงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมผู้ที่มีคะแนนอยู่คนเดียวนะครับก็คือพี่ยาวของเรานะครับผมมีอยู่1คะแนนนะครับพี่ยาวได้2แผ่นป้ายนะครับดังนั้นเราจะให้สุภาพสตรีเนี่ยเลือกก่อนนะครับผมขอได้ขามาก
เอาละกลับสุพรรณเลยกลับสุพรรณเลย กระต่าย 12 ขาครับ
12 ขาแล้วตอนนี้สะสมอยู่ 12คุณเต๋าครับ ถ้าเกิดคุณเต๋านะครับ เปิดมาน้อยกว่า 12 ขานี่ตกรอบนะฮะ ดังนั้นต้องให้ได้มากกว่า 12 ขานะครับ ดูครับ เบอร์ 8 นี้กี่ขา วับ
โอ้ย หมูครับ 5 ตัวครับ 4 5 20 ครับ
20 ขา ดังนั้นผู้ที่เข้าชิงนะครับ ตอนนี้ก็คือคุณเต๋านะครับแผ่นไหนเลือกก่อนแผ่นแรกเลย
แผ่นแรก
แผ่นแรกเบอร์ 1ใช่ไหมฮะเบอร์ 1เบอร์ 1มาดูก่อนนะครับ ต้องให้ได้มากกว่า 20 นะพี่
นกกระจอกเทศ2ขาครับ
2ขาเท่านั้น เบอร์ 12 เนี่ยแผ่นป้าย 12 นี้นะครับ ถ้าเกิดว่า น้อยกว่านะครับตกรอบนะ วับ
โอ้ย รถครับ6 5 ตัวครับ6 5 30ครับ
30 ขา ทั้งหมด 32 ขาครับผู้ที่เข้าไปรอบต่อไปนะครับผมมีหางมีโชคคือพี่ยาวครับ
ช่วงหน้าเป็นช่วงมีหางมีโชคพี่ยาวเกิดปีอะไร
ปีมะโรง
ดูซิว่าจะมีโชคจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราต้องขอบคุณนะครับคุณเต๋าและน้องทรายนะครับผมที่มาร่วมสนุกในรายการแฟนตาซีมีหางขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ